สัญลักษณ์ฮวงจุ้ยที่ใช้กระตุ้นปราบไวรัสอู่ฮั่น โลโก้ของโรงพยาบาลพิเศษอู่ฮั่น ออกแบบและสร้างขึ้นด้วยการนำสัญลักษณ์ของฮู หรือยันต์จีน ที่ใช้ปัดเป่าเคราะห์โรคร้าย ผสมผสานร่วมกับศาสตร์ฮวงจุ้ย เพื่อใช้รับมือและหยุดยั้งการระบาดของไวรัสโควิด -19 ตามที่ผมได้เตือนก่อนหน้านี้ ให้คนธาตุไฟและธาตุไม้ ระวังสุขภาพและการเจ็บป่วยในช่วงต้นปี ซึ่งหากพิจารณาจะพบความสอดคล้องกับโลโก้โรงพยาบาลที่นำธาตุทั้งสองมาใช้ในการรับมือกับโรคระบาดครั้งนี้ โดยโรงพยาบาลแรกออกแบบด้วยสีแดงของธาตุไฟ อาศัยความสัมพันธ์ของช่วงเวลาที่เจ้าไวรัสตัวนี้ถูกพบและระบาด ในเดือนธันวาคม ปีค.ศ. 2019 ซึ่งเป็นช่วงหน้าหนาว ดังนั้นจึงต้องนำเอาพลังงานของธาตุไฟมาปรับสมดุล อุณหภูมิ และเผาทำลายเชื้อโรคร้ายนี้ให้สัมฤทธิ์ผล โรงพยาบาลที่2ที่ถูกสร้างตามมาภายหลัง ออกแบบโลโก้ด้วยพลังของธาตุไม้ สีเขียว เพื่อจุดพลังและสนับสนุนธาตุไฟให้โรงพยาบาลแห่งแรก อีกทั้งสัญลักษณ์สายฟ้าฟาดคู่ สื่อถึงความรวดเร็วที่ต้องการให้การทำงานประสบความรวดเร็วขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ บวกกับสีเขียวในสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลที่2เป็นตัวแทนพลังงานธาตุไม้ที่สื่อถึงการบริการ และตามกฎแห่งกระแสธาตุที่ไม้ย่อมก่อเกิดไฟ เพื่อให้ไฟลงดินคือตัวอาคารของโรงพยาบาล ไปทำลายน้ำก็คือไข้หวัด และก่อเกิดธาตุทองคือปอดให้กลับมาเป็นปกติ โดยได้มีการประยุกต์ลวดลายของฮูจีน น้ำเต้า และป้ากั้วยันแปดทิศเข้ามาผสมผสาน มีรูปน้ำเต้า ซ้อนกับสัญลักษณ์กาชาด Red Cross อยู่ตรงกลาง และมีฮูยันจีนผนวกยันแปดทิศอยู่ล้อมรอบ โดยองค์ประกอบทั้งหมดสื่อถึงพลังอำนาจในการรักษาโรค สลายพลังงานร้าย และบรรเทาความเจ็บปวด ในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้และความชำนาญในสาขาวิชาฮวงจุ้ย จึงขอทำหน้าที่ตีความในการใช้ศาสตร์นี้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เราทุกๆคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ข้อมูลบางส่วนอ้างอิงจากเว็บไซต์ fengshuiframework.com หาอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page ฮวงจุ้ยกระแสธาตุ และกลุ่มตัวเลขกระแสธาตุจีน สำหรับท่านที่มีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับวิชาฮวงจุ้ย ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ